สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิทานลาว บี เค พี Channel พี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับไมค์เนาะ นี่ไมค์ ไมค์พาดโป้เนาะ นี่พาดโป้เนาะ มันมีปัญหาเนาะ แต่ความจริงมันบ่ได้มีหยังบ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่านิทานเคยไปเอาไปฮ้องเพลงแล้วมันมีปัญหา ปัญหามันเกิดมาจากตัวไมค์นี่เนาะ ตัวรับสัญญาณมัน มันบ่บ่ได้เพบ่ได้หยังเด้อพี่น้องเด้อ เด้ให้สังเกตเบิ่ง ตัวนี้มันจะเป็น A เนาะ บ่ไมค์ A แล้วตัวนี้มันก็เป็นไมค์ A คือกันนี่เนาะ แต่ว่าเวลาเราเอาไปใช้แล้วมันสัญญาณมันต่ำกัน มันจะดังแต่ตัวเดียวเนาะ มันจะดังแต่ตัวเดียว หรือว่าบางเทื่อมันจะบ่ดังเลยเนาะ บ่ดังทั้งสอง เพราะว่าเคยเจอมาแล้วมันบ่ดังทั้งสองเลยเนาะ คิดว่าไมค์เพแล้วบ่แม่นเพเนาะ เด้ ตัวนี้เป็นซองสัญญาณมันเนาะ มันจะมีสามเนาะ ตัวนี้เป็นไฟเต็มเนาะ แล้วตัวนี้จะเป็นไฟสัญญาณ ไมค์หนึ่งไมค์สองเนาะ ไมค์ A ไมค์ B เนาะ ตอนนี้มันขึ้นไมค์ A สองอันเนาะ แล้วมันจะดังแต่ตัวเดียวนี่ เวลาเราเปิดนี่มันจะขึ้นในไมค์ A นี่ขึ้นแล้วเนาะ นี่ ตัวนี้เป็น อันนี้ก็เป็นไมค์ A คือกันเนาะ เวลาเราใช้มันจะดังแต่ไมค์เดียวพี่น้อง นี่ดังแต่ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันบ่ขึ้นเด้เราเปิดธรรมดามันต้องขึ้นสามเนาะ ตัวนี้มันบ่ขึ้น ไมค์ตัวนี้มันมันเป็น A คือกันเนาะ มันใช้ซองสัญญาณตัวเดียวกัน เราต้องมาแปลงเนาะ วิธีเฮ็ดให้มันเป็นนะ เราต้องเรากดเปิดขึ้นมาแล้วเรากดค้างเนาะ อันนี้มันปิดก่อนเนาะ ปิดก่อน เวลาเราเปิดเรากดค้างเด้ ตัวนี้สัญญาณมันขึ้นแล้วเนาะนี่เห็นว่าสีแดงนี่เนาะ สัญญาณตัวช่อง B ขึ้นมาแล้วเนาะ ถือว่าใช้การได้ปกติเนาะ ตัวนี้เนาะ เห็นบ่ นี่ มันไมค์บ่ได้เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันถูกช่องเดียวกันเด้แต่นี่มันสัญญาณขึ้นเนาะ สีแดงสีเขียวเนาะ ตัวนี้เป็นไฟไฟแบตเตอรี่อยู่ในตัว receiver หรือว่าตัวดูดสัญญาณตัวนี้เนาะ ຕອນນີ້ຖືວ່າໄດ້ແລ້ວເນາະ ไมค์นี่มันจะได้ทั้งสองแล้วเนาะ ถ้าเราปิดมันก็จะปิดนำเนาะ ถ้าเราจะเราสังเกตเบิ่งว่าตัว receiver นี่มันจะเวลาปิดเด้เห็นบ่ปิดไมค์ไมค์ไมค์ B เนาะ ไมค์ B มันก็ปิดบัดนี้เราปิดไมค์ A มันจะปิด มื้อนั้นนิทานเอาไปใส่เนาะไปใส่แล้วเวลาเราเปิดไฟขึ้นมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้เลยมีสีเดียวนี่เนาะไมค์จะบ่ดังเลยเนาะไมค์จะบ่ดัง เพราะว่ามันสัญญาณบ่เข้า มันบ่บ่ดูดเข้ามานี่ เพราะว่ามันตัว A มันเป็น B บัดนี้ตัว B มันเป็น A ซี้นะมันน่ะมันละบ่เข้า แล้วเรามารีเซ็ตคืนเนาะเนาะในกรณีว่าเราเปิดขึ้นมาแล้วนี้แล้วบ่ทันได้เนาะเด้สมมุติว่าบ่ทันได้เราเปิดขึ้นแล้วมันบ่ได้เราฮ้องก็ยังบ่ดังเนาะเรามารีเซ็ตคืนเนาะวิธีรีเซ็ตคืนแล้วแม่นเวลาเปิดแล้วเรากดปุ่มเปิดกับปุ่มรีเซ็ตเอ่อเซตตัวนี้นี่เนาะค้างพร้อมกันเนาะเด้ให้มันเป็น ให้มันเป็นอันน่ะขึ้นเป็นขีดเป็นขีดนะมันจะรีเซ็ตกลับมาเป็นปกติเนาะจะใช้ได้เนาะพี่น้องเห็นบ่นี่มันจะเป็นแบบนี้เห็นบ่แล้วมันจะใช้ได้ปกติ อันนี้มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะว่าเคยเจอปัญหามาแล้วว่าโอ้ไมค์เป็นหยังคือบ่ดังบ่ดังว่าเฮ็ดแนวใดก็บ่ดัง กรณีตัวนี้มันเกิดจากเวลาเราเปิดเนาะบางคนกดเปิดหั้นนะกดค้างแช่ไว้หั้นนะถ้าเรากดแช่ไว้ดนหั้นนะมันจะเปลี่ยนโหมดเนาะนี่นี่เปลี่ยนโหมดเป็นเป็น A เป็น B นะแต่ว่าปกติมันอยู่ B อยู่แล้วแล้วเราไปกดค้างแล้วมันจะเป็น A เนาะถ้ามันเป็น A แล้วสัญญาณมันจะขึ้นแต่ตัวเดียวนี่คือตัวนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่ A เนี่ยแต่แต่ว่ามันบ่ขึ้นเนี่ยอยู่นี่ช่องรับสัญญาณตัวนี้เพราะว่ามันบ่แม่นไมค์ A เนาะมันเป็นไมค์ B ถ้าเรากดเปิดไมค์ B เออไมค์ A ตัวจริงมันจะขึ้นเห็นบ่ไฟสัญญาณตัวลุ่มนี่มันจะขึ้นเราปิดนี่มันก็ปิด <coughs> เนาะเข้าใจเนาะตอนนี้เราก็สิกดค้างให้มันเป็นรีเซ็ตเป็นตัวกดปิดก่อนเนาะหลังจากปิดแล้วเรามากด กดค้างไว้ให้เป็น A เด้อเด้กลับมาเป็น A แล้วเนาะเห็นบ่เห็นอยู่บ่พี่น้องนี่ช่อง A ช่อง B เนาะตัวนี้เนาะสัญญาณช่อง B มันก็จะขึ้นเนาะถ้าเราเปิดไมค์สองอันก็นี่มันจะขึ้นเป็นสามสามขีดนี่เนาะมันจะขึ้นเบิดสามขีดนี่เนาะ ມັນມີ A มี B ແລ້ວກໍມີ power ເນາະ. ບໍ່ເຂົ້າໃຈ ກໍເລີຍວ່າໃຊ້ໄມບໍ່ໄດ້ເນາະ. ມື້ນັ້ນວ່າໄປຮ້ອງເພງ ຮ້ອງບໍ່ໄດ້ ຍ້ອນວ່າຕົວນີ້ເນາະ ຍ້ອນອັນຊ່ອງບໍ່ຖືກເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເອົາໄປເຮັດນຳໄດ້ເດີ ເອົາໄປເຮັດຕາມໄດ້ເດີ. ຖ້າໄມຜູ້ໃດໃຊ້ລຸ້ນນີ້ແລ້ວມັນບໍ່ດັງເນາະ ມັນຈະຣີເຊັດຄ່າຄືນ. ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນເຮົາໄປກົດຄ້າງຫັ້ນແຫຼະ. ເວລາເຮົາເປີດໄມແລ້ວເຮົາກົດຄ້າງເນາະ ກົດຄ້າງແລ້ວມັນຈະປ່ຽນໂໝດ ແລ້ວມັນຈະບໍ່ໄດ້ເນາະ. ເອົາ ຄລິບນີ້ກະມາຮອດນີ້ກໍຂໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຖ້າຄລິບນີ້ເປັນປະໂຫຍດກໍຝາກກົດໄລກົດແຊໃຫ້ຜູ້ທີ່ກຳລັງໃຊ້ໄມຕົວນີ້ແລ້ວມີບັນຫາເນາະ ບໍ່ທັນຮູ້ເນາະ ໃຫ້ເຂົ້າໃຈເນາະ. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ໃດເຂົ້າມາແລ້ວບໍ່ທັນກົດໄລກົດແຊ ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ນິທານລາວ B K P Channel ໄດ້ເດີເນາະ. ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ໃນ E P ຕໍ່ໄປເດີ.